วันนี้วันอาทิตย์ที่สองพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คุณจีนมีปัญหาจะมาถามเชิญครับ
แม้จะหูหนวกแต่ก็ยังสร้างผลงานต่อได้เขาคือใคร
ยอมครับ คำตอบคือ
เบโธเฟน เบโธเฟน
และเพลงอะไรที่
เพลงซิมโฟนีหมายเลขเก้าที่เขาแต่งขึ้นมาตอนที่หัวหูหนวกสนิท
โอ้โห อ้าวแล้วไม้ม้วนมียี่สิบไม้เหรอคะ ไหนท่องสิคะ
เดี๋ยวก็ท่องแล้วลองมันเอาเอาแบบบรรยาย
เอา เอาแบบบรรยายโอเค
อันใหม่ อันใหม่
อ่า อันใหม่ เชิญครับ
หนูไม่เอาบรรยายแล้วนะ ไม่เอาไม่บรรยาย
อ่า
ไม่บรรยาย
ผู้ใหญ่
หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ไข่ใจเอาใส่ห่อมิหลงไหลใครขอดู จากไข่ลงเรือใบดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้มิใช่อยู่ใต้ต่างเตียง บ้าใบถือใยบัวหูตามัวมาใกล้เคียงดาวทองอย่างอะไรอ่ะยี่สิบม้วนจำต้องดี
เย้ เก่งมากเลยครับ วันนี้ผลงานของคุณจีนชื่อว่าอะไรครับ
โลกของฉัน
โอ้โห ดูสิ อยู่ในอวกาศในโลกของฉัน เจ๋งเป้งมากเลยครับวันนี้